มือมีดขึงลวดขวางถนนหนุ่มใหญ่ ขับจยยผ่านลวดเฉือนคอหวิดดับ หนุ่มใหญ่หวิดดับหลังขี่จยยเข้าหาเห็ดในป่าเจอลวดสลิงซึ่งขวางกลางถนนระดับตรงคอพอดี โชคดี ที่ห้อยแบตเตอรี่ไว้ที่ คาง รถเสียหลักได้รับอันตรายเล็กน้อยตำรวจเตือนชาวบ้านให้ระวังเพราะอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจพิชัยสภ.เมืองลำปาง ได้เข้าตรวจสอบบริเวณถนนในหมู่บ้านซึ่งเชื่อมระหว่างบ้านไร่หมู่10และบ้านสามัคคีหมู่2ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเส้นด้านหลังสนามยิงปืนมทบ32หลังได้รับแจ้งจากนายเพลินขอสงวนนามสกุลชาวบ้านไร่ซึ่งเกือบเอาชีวิตมาทิ้งบนถนนดังกล่าว นายเพลินเล่าว่า คืนที่ผ่านมาเวลาประมาณ 21 นาฬิกาตนเองได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้าป่าเพื่อหาเห็ดและขับผ่านจุดเกิดเหตุโดยรอบแรกเข้าไปสำรวจและพบจุดที่มีเห็ดแล้วแต่กางเกงที่สวมใส่ไปเกิดขาดจึงขี่รถจักรยานยนต์กลับออกจากป่าเพื่อไปเปลี่ยนกางเกงและเตรียมเสบียงอาหารก่อนที่จะขี่จักรยานยนต์กลับเข้าป่าอีกครั้งแต่เมื่อขี่มาถึงจุดดังกล่าวตนเองมองไม่เห็นว่ามีลวดสลิงสีดำขึงขวางถนน จึงขี่รถผ่านรู้สึกตัวอีกที ก็ต่อเมื่อคอเกี่ยวเข้ากับลวดสลิงจนขาดและรถเสียหลักแฉลบไปตามถนนซึ่งตนเองประคองไว้ได้ซึ่งโชคดีที่ลวดสลิงเกี่ยวเข้ากับแบตเตอรี่ไฟที่ตนเองสวมคล้องที่คางไว้จึงทำให้ลวดสลิงเกี่ยวเข้ากับแบตเตอรี่แทนที่จะ บาดเข้าที่คอหากเป็นเช่นนั้นคาดว่าตนเองคงถูกลวดเกี่ยวคอแน่นอนเพราะขับขี่มาด้วยความเร็วเช่นกัน ทางผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยตำรวจ สายตรวจได้เข้ามาดูที่เกิดเหตุต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการกระทำดังกล่าวถือว่าอันตรายมากเพราะคนที่ทำมีเจตนา ขึงลวดสลิงเข้ากับเสาปูนคอนกรีตซึ่งแข็งแรงและ รถที่มัดลวดก็อยู่ในระดับที่คนขี่จักรยานยนต์หากถูกเกี่ยวก็จะอยู่บริเวณคอพอดี ก็จะทำให้คอขาดรถล้มและถึงชีวิตได้ซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่เสมือนเป็นกับดักของคนที่เข้าไปหาของป่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงฝากเตือนประชาชนที่ขี่จักรยานยนต์เข้าไปหาของป่าในเวลากลางคืนหรือเห็ดในช่วงนี้ซึ่งจะมีเห็ดออกมาเป็นจำนวนมากขอให้เพิ่มความระมัดระวังเพราะอันตรายมากและขอให้คนที่กระทำดังกล่าวหยุดเพราะหากสืบทราบมาว่าเป็นใครจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด กิจจาชาญศึก ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดลำปางชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน